คนเขาก็ใส่นะคะ นี่นะคะทุกคนเนี่ย ก็มาถ่ายเรื่องผึ้งก็เล่าเรื่องผึ้งนะ จักหูบ่หูเนี่ยกับ เด้าไว้ล่ะเด้อ <laughs> นะพี่นะ
บ่เดาดอกบ่ดี
พอเดาอยู่ค่ะพอรู้จักบ้างนะคะ FC เพราะว่า
ปลาส้มค่ะแม่
ทำคือมัน
โบราณ
แอดมินก็ศึกษามาบ้างเหมือนกันนะแต่ว่าเราเนี่ย
อะไร อันนี้50 บาทลูกทอดเสร็จไม่กินนี่ปลาส้มลูกอร่อย
นะคะ ก็อยู่ตลาด
และสุดท้ายแล้วลูก
ของป้าแกอยู่ตลาดกรีนมอนะคะก็มาขายทุกวันอาทิตย์อยู่มุมตัวนี้นะคะ
ทอดยากลูกตัวเล็กๆทอดยาก
เนี่ยก็มีปลาทอดมีปลาส้มทำเองสันได้ของเราเนี่ยค่ะ
ทอด
ผึ้งแกก็จะได้ผึ้งหลวงแล้วก็มี มิ่มด้วย <laughs> มีมิ่มอาจจะเรียกผึ้งน้อยนะคะน้ำผึ้งนะ ถ้าภาษาเขมรเขาสิเอิ้นเพิงบ่เพิง
ภาษาเขมรเรียกขมุม
ขมุมบ่
ขมุม
ขมุม
ขมุมถ้าตัวใหญ่เขาจะเรียกขมุมโท
ขมุมทม
จ้ะ
ถ้าตัวน้อยเขาสิเอิ้นขมุม
ขมุมเพชร
ขมุมเพรส
ขมุมเพชร
ขมุมเพรส ขมุมทมโอเคโอ้นะคะหอดเลยขน้ำผึ้งเด้แม่เขาเอิ้นจังไดแม่
น้ำผึ้งกะเขาก็น้ำผึ้งกัน
น้ำผึ้งเลยใช่ไหม
ครับ
เออจะแม่นซอกแหลกเด้แอตตะวันนะถามไปเมิดได้เดี๋ยวนี้ <laughs> กระสันบ่ฮู้เลยนะแกได้รู้ไปพร้อมกันนะคะเพื่อนก็เรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะเพราะว่าการไลฟ์สดของเรามันจะดีอย่างหนึ่งค่ะนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้
ช็อกโกแลตถามโลดแนวลูก รู้ว่ามันเป็นยังไง
เป็นยังไงมีสาระน่ารู้ไปด้วยสอดแทรกไปด้วยว่าการเขาเอาขี้ผึ้งไปทำอะไรนะเขาเอาไปทำเทียนไปทำ
สีพึ่ง
ทำสีผึ้งแล้วก็ทำยาหม่องนะคะทุกคน
สีพึ่งทำพิเศษ
ถ้าคนโบราณน่ะเขาก็จะเอาไปทำเสน่ห์ <laughs> เขาบอกว่าอะไรนะ เพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดนวด <laughs> เสน่ห์เมตตามหานิยมพุ่นนะเอ้ยไปป้ายผู้สาวเด้เนาะ สมัยบ้านแอดมินก็สิว่าผู้สาวโอ้มักสาวเด้พุ่นนะเอาไปแต้มสาวพุ่นนะ
ผู้ใดผัวเนี่ย
แล้วก็เอาไปทำอะไรนะขมูลสารที่จะเอาไปทำค้าขายนะทุกคนอันนี้อย่างหนึ่งนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อแอดมินบ่ได้โมเม่เด้อตัวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเอาไปเฮ็ด
หนวดมหาเจดีย์
เป็นเฮ็ดมหานิยมอีหลีนะคะพี่น้องนะคะไปทำมวลสารเกี่ยวกับของมงคลนะคะเนี่ยอีหลีตัวนี้ อันนี้กับ หลวงลุงเพิ่นเป็นพระครูกับพ่อสิฮู้อยู่
เรากู้ให้หรอ
ก็เลยสิฮู้นะคะเพราะว่ามีหลวง ลุงเป็นมหานะคะเป็นพระครูแต่ท่านมรณะแล้วแหละ เลยมาเล่าสู่ฟัง
เจ้าที่ไหน
โอ้ยนะคะคอยอยู่จอมพระ
โอ้
อยู่จอมพระ
ตั้งมาเป็นหมูอยู่บ่นี้
ค่ะ พอพี่ชายข่อยเป็นพระครูอยู่แล้วเสียและล่ะ นะคะกับพ่อหูแน่เพราะว่าพ่อแล้วก็เป็นหมอยาแหม
จ้ะ
หูยารักษานะคะ อันถ้าไฟไหม้นี่เฮาคลิปน้ำผึ้งนี่ท่าได้บ่พี่
อันไฟแม่น้ำผึ้งท่านี่มันสิบ่โพง
มันสิบ่โพงแม่นบ่
งานมันสิบ่โพงเลย
นะคะ ถ้าไฟไหม้ก็ น้ำร้อนลวกใช้ได้ไหมป้านาง แม่นหยังล่ะ แม่นหยังล่ะไปละบ่คือป้านางคันน้ำร้อนลวกเด้
ฮอดลวกกับท่าเลย
ทาเลยแม่นบ่
เฝ้ารีบท่าเราก็มันกะสิบ่พองเราก็มันถึงมันพองแล้วมันกะสิบ่ปวดบ่เจ็บบ่ห่อน
ค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องน้ำผึ้งก็มีประโยชน์นะหลายอย่าง
แผลเบาหวานพวกเบาหวานพวกรักษาบ่หายท่าเลย
คือ
มันจะไม่มีหนองมีมันจะ
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้ามันเป็นยาก็น้ำผึ้งเดือนห้าเนาะ
เย็น
เขาจะสกัดนะคะเพื่อนถ้าน้ำผึ้งเดือนห้ามันจะมี
ถ้าเป็นแผลเบาหวานรักษาไม่หายนี่มัน
เกสร หลายอย่างนะทุกคนที่เพราะว่าเดือนห้ามันเป็นเดือนที่ปลอดเนาะ
จะ
เป็นดอกไม้มวลไม้นานาพันธุ์เลยนะทุกคน
เรียกว่าดอกไม้108
ดอกไม้108นะคะเป็นสมุนไพร108เลยแหละเขาจะใช้น้ำผึ้งเดือนห้าไปทำเป็นยาแล้วก็สมุนไพรนะคะไปปั้นลูกกลอนนะป้าเนาะ
จ้ะ
ทำลูกกลอนมาแล้วก็ปั้นเป็น
เป็นยารักษาแผล
ยารักษาโรคนะคะ
รักษาความดันเบาหวาน
ความดันเบาหวานนะคะเฮ้ย
โรคกระเพาะ
คักเนาะ
รักษาได้กระเพาะอืดกระเพาะลมกระเพาะเป็นแผลกินแต่น้ำมะนาวโอ้ย
เออนะคะใช่
น้ำ
ใช่
ขมิ้นผึ้งขมิ้นชันเนี่ย
นั่นละใส่น้ำขมิ้นชันเนาะป้าเนาะ
จ้ะผสมขมิ้นชันกินรักษาพวกไอ้กระเพาะอาหาร
นะคะนี่ค่ะ บทของ น้ำผึ้งนะคะทุกคน
ถ้าความดันผสมน้ำมะนาวจ้ะ
แต่ก็มีประโยชน์หลายอย่างเรื่องของน้ำผึ้งเนาะ ประโยชน์มากๆเลยแหละนะ ประกอบอาหารก็ได้นะคะ
ทั่วไป